สวัสดีครับ ผมจิรพงศ์ศรีบุญเรือง หรือว่าครูลิกนะครับ เป็นครูสอนขับรถโรงเรียนแอดวานซ์บ่อวินนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการถอยหลังเข้าจอดนะครับ มุมฉาก เก้าสิบ องศา เวลาเราไปจอดในห้างนะครับ จอดในห้างหรือว่าจอดในสถานที่ต่างๆ เวลามีรถอยู่คู่กันสองคันนะครับ ตรงกลางว่างเราต้องการถอยเข้าจอดตรงกลาง มีวิธีการอย่างไรที่เราเข้าไปแล้วไม่ให้ไปโดนรถคันอื่นนะครับ หรือว่าไม่ให้รถเราเสียหายนะครับ ก็จะแนะนำคร่าวๆก่อนอื่นขอแนะนำครูนะครับ ครูชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายปลัดชัดดอนหรือชื่อเล่นครูเดี่ยวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออ่าครูปิ๊กหรืออัธวุฒิแก้วเสถียรครับ
อ่าทีนี้เดี๋ยวต่อไปแนะนำนักเรียนบ้างนะครับ นักเรียนชื่ออะไรครับ
ผมวิรวัฒน์ กิ่งวงศาครับ
อ่านะครับ
ธีรวัฒน์สุประจบครับ
เออชื่อเล่น
ชื่อป๊อปครับ
อ่า
สอนรามบุญมากครับ
ครับ
ชื่อเล่นอ้วนครับ
ชื่อเล่น อ่าโอเคเอาละครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเทาครับ
ชื่อเทานะครับอ๋อเป็นคนเทาๆใช่ไหม
ครับผม
ครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ วิธีการเข้านะครับอ่าที่ปลอดภัยอ่าเดี๋ยวจะให้คุณครูลองสาธิตให้ดูก่อนรอบนึง แล้วก็จะให้นักเรียนอ่าลองสาธิตอีกสักรอบนึงโอเค
อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสอนนะครับเทคนิคการถอยจอดในพื้นที่แคบนะครับก็คือพื้นที่แคบเนี่ยนะครับเราจะใช้การนะครับ ชิดรถเข้ามาก่อนนะครับเอารถเข้ามาชิดในช่องที่เราต้องการที่จะจอดนะครับโดยใช้ระยะห่างประมาณนะครับหนึ่งฟุตหรือประมาณหนึ่งแขนก็ได้ครับประมาณนี้นะครับอ่ามาดูตัวอย่างนะครับ อ่านะครับสังเกตดูนะครับระยะห่างตัวรถก็ประมาณประมาณหนึ่งฟุตหรือหนึ่งแขนเราประมาณนี้นะครับจังหวะที่หนึ่งนะครับเราเดินหน้ามานะครับให้จนให้เห็นว่านะครับกระจกข้างซ้ายรถเรานะครับเป็นแนวเดียวกับข้างรถที่เราต้องการที่จะจอดนะครับนี่ประมาณนี้ นะครับจากนั้นนะครับ เราก็ให้เบนหัวรถไปทางขวานะครับก่อนที่เราจะเบนหัวรถไปทางขวานะครับเราต้องนะครับมองกระจกข้างขวาก่อนว่ามีรถ ทางขวาแซงขึ้นมาไหมนะครับอ่าเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วนะครับเราก็นะครับหมุนขวาแล้ว ดึงหน้าไปทางขวานะครับอ่าแบบนี้นะครับผมอ่าดึงไปแค่ไหนนะครับดึงไปนะครับให้เราสังเกตว่านะครับท้ายรถเราด้านซ้ายนะครับเป็นแนวเดียวกับ ข้างรถที่เราจะจอดเหมือนเดิมครับเหมือนกับกระจกข้างนะครับนะครับเมื่อได้แนวที่ต้องการแล้วเราก็หยุดนะครับจากนั้นนะครับเราก็หมุนซ้ายสุดนะครับแล้วถอยเข้ามาได้เลยครับผม อ่าหมุนซ้ายสุดแล้วก็ถอยเข้ามาเลยนะครับ อ่าครับตอนถอยไปนะครับพยายามดูกระจกข้างทั้งซ้ายและขวานะครับ อ่าค่อยๆไหลอย่างช้าๆนะครับ อ่านะครับถอยไปเรื่อยๆนะครับจนรู้สึกว่าเห็นว่าตัวรถเราขนานกับทั้งสองข้างนะครับเราก็หยุดแล้วทำพวงมาลัยให้ตรงนะครับจากนั้นก็ ปล่อยถอยเข้าไปนะครับให้ เข้ากับช่องที่เราต้องการที่จะจอดนะครับเห็นไหมครับสังเกตง่ายๆครับว่าถ้าเป็นรถคันที่ขนาดเท่ากันนะครับกระจกข้างเราจะเป็นแนวเดียวกับ รถข้างๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผม จากที่ครูอธิบายไปทำตัวอย่างได้อธิบายคร่าวๆไปเมื่อกี้พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
อ่านะครับเดี๋ยวครูจะให้นะครับลองทำทีละคนเลย นะครับเพราะว่าท่านี้นะครับ
อืม
เราสามารถได้ใช้ชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นจอดในห้างจอดที่โรงจอดรถบ้านเราหรือว่าจอดในสถานที่ต่างๆนะครับที่ใช้การถอยที่แคบนะครับประมาณนี้นะครับอ่าครับเดี๋ยวเริ่มจากคนแรกเลยครับ ไปไปก่อนนะครับตอนนี้เราจะมาดูนะครับนักเรียนคนแรกนะครับที่จะลองทำตามเทคนิคที่ ครูได้สอนไปเมื่อกี้นะครับอ่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวครูจะอธิบายซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับจังหวะที่หนึ่งนะครับเราเดินหน้านะครับ ไปตรงช่องที่เราจอดนะครับให้ระยะห่างประมาณหนึ่งแขนนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็อย่าอย่าน้อยกว่าหนึ่งฟุตละกันนะครับประมาณหนึ่งแขนนะครับอ่ะเริ่มเลยครับผมอ่ะอย่าลืมไฟเลี้ยวนะ อ่าครับ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเป็นไงครับห่างไปนิดนึงใช่ไหมอ่าแล้วก็ดึงเข้ามานะครับเอาแค่ประมาณหนึ่งแขนนะครับ โอเคนะครับอ่าจังหวะที่หนึ่งนะครับ อย่างที่ครูบอกนะครับเดินหน้าไปแค่ไหนครับ อ่านะครับให้กระจกข้างนะครับข้างซ้ายนะครับเป็นแนวเดียวกับตัวรถนะครับ อ่าที่เราจะเข้านะครับอ่าพอเห็นว่ากระจกข้างนะครับอ่าให้ถึงยางโอเคนะครับนะครับเราจะเห็นว่ากระจกข้างครับเห็นไหมนะครับเป็นแนวเดียวกับตัวรถที่เราจะเข้านะครับเบนหน้ารถไปทางขวาอ่าครับหมุนขวา นะครับหมุนขวาแล้วนะครับหมุนขวาเสร็จแล้วก่อนที่เราจะปล่อยรถไปนะครับอย่าลืมทุกครั้งนะครับตรวจสอบความปลอดภัยก่อนโดยการนะครับมองอะไรครับผม มองกระจกข้างนะครับว่ามีรถแซงขึ้นมาไหมนะครับ อ่า โอเคครับทีนี้เมื่อเรามองกระจกแล้วนะครับถ้าเราเห็นว่าปลอดภัยแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวรถไปนะครับ เคลื่อนตัวรถไปนะครับโดยสังเกตท้ายรถอ่ะไปครับไปเคลื่อนตัวไปนะครับ อ่าเมื่อความปลอดภัยแล้วนะครับสังเกตให้เห็นว่า นะครับท้ายรถนะครับเป็นแนวเดียวกับข้างรถนะครับเหมือนกระจกข้างเมื่อกี้นี่แหละครับอ่าเดินหน้าไปนะครับอ่านะครับมองข้ามไหล่มาก็ได้ครับมองข้ามไหล่โอเคยัง อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงเห็นไหมโอเคนะครับเราเบรกก่อนครับทีนี้อ่านี่ครับเราจะเห็นว่าเป็นไงครับ ท้ายรถเรานะครับเป็นแนวเดียวกับ ข้างรถคันที่เราจะเข้านะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ ใส่เกียร์ถอยแล้วหมุนซ้ายสุดถอยเข้ามาได้เลยนะครับ อ่านะครับ อ่าหมุนซ้ายอย่าวิ่งนะนะครับ ท่านี้นะครับเวลาถอยท่านี้ครูแนะนำเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับถ้าเราถอยด้านซ้ายนะครับครูแนะนำว่าให้มองข้างซ้ายไปก่อนนะครับถอยไปให้รู้สึกว่าด้านซ้ายไม่โดนรถแล้วนะครับก็ค่อยหันไปมองข้างขวานะอ่านะครับอ่าเริ่มเลยนะครับเห็นไหมครับเราก็มองกระจกข้างซ้ายไปก่อนเห็นไหมครับสังเกตการเคลื่อนตัวของด้านท้ายครับค่อยๆเข้ามาในช่องใช่ไหมครับ อ่าถอยไปนะครับ ตอนนี้นะครับพอเราถอยไปเรารู้สึกแล้วว่าถอยไปเรื่อยๆครับเห็นไหมถอยไปนะครับเราจะรู้สึกว่าข้างรถด้านซ้ายไม่โดนแล้วใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มองข้างขวาด้วยอ่าแล้วก็มองซ้ายทีขวาทีนะครับค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าว่ารถเราจะขนานนะครับกับช่อง ครับขนานย่างขนานแล้วก็หยุดนะครับแล้วก็คือล้อตรง ครับจากนั้นก็ถอยเข้าไป ครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับ
อ่า ครับ
เห็นไหมครับ ถ้าทำตามเทคนิคที่เราสอนนะครับก็จะเข้าได้ประมาณนี้นะครับ